สวัสดีครับ วันนี้พบกับแอดป๊อปเช่นเคยนะครับ กับการ unbox รองเท้านะครับ Mizuno รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นตัวท็อปที่ตอนนี้คนพูดถึงกันเยอะมากนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรไปดูกันเลยครับผม ดูที่กล่องกันนะครับ ตัวนี้แอดป๊อปใส่ไซส์ 10.5 US นะครับ เป็นการเผื่อครึ่งไซส์นะครับ ปึ๊บ โอ้โห นี่เลยครับ Mizuno Wave Rebellion Pro 2 นะครับ ตัวนี้ เพิ่งออกสดๆร้อนๆวันที่ 1 ธันวาเลยนะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะว่า มันสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะบอกว่า น้ำหนักเบามากนะครับ เบากว่า ตัว 1 ถึง 5 กรัมนะครับ ดู upper เนี่ยก็ ดูระบายอากาศได้ดีกว่าเดิมนะครับ ดูโฟขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับ ให้เป็นสาย racing นะครับ ตัวเดิมจะ ค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยนะครับ Mizuno ตัวนี้นะครับ เป็นรองเท้าสายสปีดเลยนะครับ ที่ได้รับแรงบันดาลใจนะครับ มาจาก แท่นสตาร์ทนะครับถ้าเคยเห็นนะครับ แท่นสตาร์ทเวลาเขาวิ่ง 100 เมตร วิ่ง 200 เมตร อะไรอย่างนี้นะครับมันจะเอียงๆอย่างนี้เนาะ นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีคอนเซปต์หลักเลยนะครับว่า from the lab to the road นะครับ ก็คือ วิจัยมาใน lab แล้วก็ มาวิ่งกันบนถนนนะครับแน่ ก็เป็นคอนเซปต์ที่เขาคิดนะครับขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะอัปเกรดจากตัวแรก หลายจุดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถึงจุดที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็คือว่า เรื่องแรกนะครับ ตัวโฟมนะครับเนี่ยโฟม Mizuno Enerzy Lite Plus นะครับผมเนี่ย ตรงนี้ นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้น 32% นะครับผม ซึ่งมันก็จะ แข็งกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่ามันจะทำให้ วิ่ง ดีขึ้นนะครับ เวลาลง ก้าวแล้วมันจะเด้งขึ้นมานะครับผมสะท้อนกลับมานะครับ ได้ดีขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ เนี่ยครับตรงองศาตรงนี้ นะครับ Smooth Speed Assist นะครับผมนะก็ปรับความชันให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ support ความเร็ว ให้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับผม ในส่วนของแผ่นคาร์บอนก็ยัง เป็นแผ่นเต็มแผ่นเช่นเดิมนะครับเนี่ยสมัยนี้รองเท้าวิ่งต้องโชว์แผ่นคาร์บอนนะครับเนี่ยสวยเลย ดอกยางนี่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ลื่นอยู่แล้วนะครับผม นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ปรับในเรื่อง ตรงส้นตรงนี้นะครับผมก็จะทำให้ใส่กระชับนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะทำให้กระชับขึ้นนะครับ อันนี้คือภาพรวมที่ เปลี่ยนแปลงนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับก็หนัก 215 กรัมนะครับ ก็ บอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่ หลายๆคนเนี่ยครับจับตามองแล้วก็ work มากนะครับ ส่วนตัวเนี่ยแอดป๊อปไปใส่วิ่งมาแล้วนะครับ ซึ่งจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วตั้งแต่รุ่นหนึ่งเนี่ยก็ว้าวพอสมควรแล้ว แต่ว่ารุ่นนี้ยิ่งว้าวเลย เพราะว่ามันใส่แล้ววิ่งมันมาก นะดีดเด้งมาก แล้วก็ที่สำคัญคือ รองเท้าได้มั่นคงมากกว่าเดิมนะครับ มากกว่ารุ่นหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันว่าทำไมรองเท้าได้มั่นคงมากกว่าเดิม มาดูรุ่นหนึ่งกัน นะครับ นี่รุ่นหนึ่งเนาะ ให้ดูเปรียบเทียบเลย อันนี้เป็นข้างขวาเหมือนกันเนาะ เห็นไหมว่าองศามันต่างกันเนี่ยตรงนี้มันองศาต่างกัน นะครับ มุมองศาต่างกัน นะครับ เปรียบเทียบให้เห็นเลย upper ก็ ดูจะระบายอากาศได้ดีกว่าเดิมนะครับใน upper ลิ้นรองเท้าก็ ไม่เหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันจะ เป็นหนาๆเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบสาย racing นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็คือเป็น Altitude Longitude สำนักงานใหญ่ของ Mizuno นะครับที่ญี่ปุ่น นะตรงนี้ก็ต่างเห็นไหม ปึ๊บให้ดูด้านนี้ นี่ครับจุดสำคัญคือตรงนี้รุ่นหนึ่งเขาจะเว้า ซึ่งนักวิ่งหลายๆท่านพอใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะวิ่งยากนิดนึงนะเท้าลงมันจะวิ่งยากมันจะลงขาไม่มั่นคงเท่าไหร่เขาก็เลยปรับให้มันเป็นอย่างนี้ ซึ่งก็ทำให้รองเท้ามั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนก็สวยเนาะ <laughs> นี่พื้น นะครับผมดูพื้นความแตกต่างนะครับ นี่ครับตรงนี้ที่เว้ากับไม่เว้าเนาะ มา โอ้ไม่ว่าตัวไหนก็สวยอะ ตัวหนึ่งก็ยังสวยอะ <laughs> ตัวสองนี่ยิ่งสวยยิ่งดีเลยอะ โอ้แบบ บอกเลยว่าเป็น super shoe ในรอบปีที่ใส่แล้วว้าวจริงๆนะ ว้าวมาก อันนี้ไม่ได้อวยเกินไปด้วยหลายคนก็ บอกมาเป็นเสียงเดียวกันเนาะ ตื่นเต้นตื่นเต้นรองเท้าคู่นี้นี่เราก็เห็นพี่ปูพี่แอนละ นักกีฬา elite Mizuno เนาะได้ใส่ ในหลายสนามนะครับ แต่ว่าตัวที่พี่ปูที่แอนใส่ในช่วงก่อนนั้นเนี่ยเป็นตัว prototype นะครับ ซึ่งมี ไม่กี่คู่ในโลกเนาะ ให้ดู upper เน้นๆกันอีก สวยจริง นะครับ รีบไปจองกันเลยครับ บอกเลยว่าต้องรีบจองครับรองเท้าคู่นี้ สำหรับที่แอดป๊อปใส่นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกรอบนึง ใส่แล้วเนี่ยมันเบาสบายแล้วก็ วิ่งแล้วก็ว้าวมากนะครับ ก็พอได้ลองแล้วเนี่ยมันใส่แล้วมันว้าวุ่นอ่ะ มันแบบมันสร้างรอบขา มันกิ้ง มันเหมือนมันผลักอ่ะ ถ้าพี่โป้ง Run to Paradise เนี่ยจะบอกว่ามันเหมือนผีผลักนะครับ ก็คำนั้นก็ไม่ผิดเลยครับ มันเหมือนแบบ มันผลักเราไปเรื่อยๆอ่ะ มันกิ้งฟืบไปเรื่อยๆ กิ้งฟืบไปเรื่อยๆอย่างเดียว นะครับ แล้วก็มันสร้างรอบขาได้ดีเลยนะครับ สาย speed นี่ต้องแบบ ต้องมีครับสาย speed เนี่ย นะส่วนจะวิ่งแบบrecovery วิ่ง easy อะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ เพราะเป็นรองเท้า super shoe ที่ เร่งรอบขานะครับผม นะครับ ส่วนตัวแอดบ๊อบเนี่ย จะใส่เผื่อครึ่งไซส์นะครับ เพราะว่า ไม่ชอบใส่รองเท้าแน่นเกินไปนะครับ แต่บางท่านก็บอกว่าไม่ต้องเผื่อก็ได้นะครับ ก็ ยังไงก็ แล้วแต่พิจารณานะครับ แล้วแต่ไปลองว่าชอบยังไงนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ยังสวยเลยอะเนี่ยชอบอะ Mizuno Racing เนาะ มันดีจริงครับ ก็ ยังไงนะครับก็ ไปติดตามนะครับ หรือไปสอยกันได้นะครับ หรือไปลองกันได้นะครับ มีที่หลายที่เลยนะครับ ที่อวลีนช็อป ที่ Run to Paradise นะครับ ที่ Super Sport ก็มีนะครับ หรือว่าจะไป Mizuno Flagship Store นะครับ ทุกสาขานะครับ แล้วก็ ที่ Stadium One นะครับ มีเมกะบางนานะครับผม มีที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ได้ทาง Mizuno ออนไลน์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงจะไปวิ่ง ให้ดูนะครับ เป็นคลิปนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าใส่วิ่งแล้วเป็นยังไง มันแค่ไหนนะครับสำหรับ Mizuno Wave Rebellion Pro 2 นะครับ ตัวนี้ พลาดไม่ได้นะครับ บอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่ สายสปีดที่ ในรอบปีนี้ต้องเล่นครับผม โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ